สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่านสถานการณ์วันนี้นั้นก็นับว่า top form ไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตอนนี้นั้นดูเหมือนว่า5กปปสนั้นที่โดนติดคุกติดตารางนะครับท่านผู้ชมร่วมกับนายสุเทพนั้นเดินคอตกนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ติดเรือนจำอยู่ 2-3 วันนั้นวัน2วันแม่มึงเอ้ยออกมาก็น้ำตานองหน้านะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรแต่ตอนนี้มาแล้วครับท่าน5กปปสปิดฉากเป็นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วก็หลังจากที่ติดคุกชูกุชยานนั้นนำพาไปถึงการสิ้นสุดการเป็นรัฐมนตรีด้วยนะครับท่านผู้ชมแม่มึงเอ้ยก็ต้องจับตามองครับท่านมีหลายต่อหลายเรื่องสถานการณ์วันนี้นะครับท่านผู้ชมโดยจะนำ3เรื่องมานำเสนอโดยอันแรกก็คือ5กปปสนะครับท่านผู้ชมปิดฉากศาลรัฐธรรมนูญให้พ้นจากสมาชิกภาพการเป็นสส คดีล้มการเลือกตั้งตามที่ศาลชั้นต้นตัดสินนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นบทสรุปออกมาจากไอ้พวกปิดที่นู่นปิดที่นี่มั่วไปหมดนะครับท่านผู้ชมแต่ปิดที่ว่านี้ไม่ใช่ปิดเพราะกลัวโควิดแต่ปิดเพราะไล่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีให้พ้นจากตำแหน่งนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะมาร้อยเรียงแถลงเรียงไขอีกรอบครับท่านแล้วก็ส่วนตอนนี้นะครับท่านผู้ชมพระอดีตมหาไพวันนั้นซึ่งอดีตเป็นพระนั้นนะครับท่านผู้ชมก็ได้ซัดกลับไปอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะเนี่ยบอกถึงไอ้งอกอะไรบางคนนั้นก็ไม่รู้ว่าใครนะครับท่านผู้ชมโดยมหาไพวันครับท่านได้ทำการสมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ด่านักร้องเรียนดิ้นเหมือนอะไรสักอย่างนะเนี่ยคล้ายๆตัวสุอะไรสักอย่างนะโดนน้ำร้อนงอกบนหัวกระบาลก็ช่วยอะไรไม่ได้ครับท่านโอ้ยฟังดอกแรกกระแทกมากลางกระหม่อมเลยนะครับท่านผู้ชมส่วนอีกอันหนึ่งทิศไพวันสมัครทวิตเตอร์จวกกับศรีสุวรรณมีสมองน้อยหรืออะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมผมจะพูดตรงๆก็เดี๋ยวจะ ยังไงนั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับก็เขาแค่ โดยจากกรณีที่นายศรีสุวรรณออกมาแสลงนิปมที่พระมหาไพวันนะครับท่านผู้ชมตอนนี้กลายเป็นอดีตไปแล้วนั้นได้ไปถ่ายรูปคู่กับพิตตี้สาวนะครับท่านผู้ชมหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนี้ก็สรุปคือศรีสุวรรณแม่มึงออกมาดิ้นนะครับท่านผู้ชมโพสต์จวกทิศไพวันอีกแซะแต่งตัวจี๊ดควงสาวรับงานพรีเซนเตอร์ครับท่านหลังจากผ่านเวลามาไม่นานนะครับท่านผู้ชมชูกุจยามพระมหาอดีตพระมหาไพวันก็โพสต์ข้อความฟาดเดือดไม่หยุดยั้งครับท่านสตันหน้ามันหรือเปล่าไม่แน่ใจเขาแค่ขอกูถ่ายรูปก็ดิ้นเหมือนอะไรสักอย่างนั้นเนี่ยที่ขึ้นชื่อว่าสุนัขนะครับท่านผู้ชมโดนน้ำร้อนสาดไม่รู้สี่ไม่รู้แปดอะไรก็เสลอแซะไปเรื่อยแซะแบบไร้สมองแซะแบบบ่มบนหัวงอกก็ช่วยอะไรไม่ได้นะครับท่านผู้ชมทั้งนี้ทิศไพวันได้โพสต์ข้อความผ่าน Twitter Account ไพวาลี่ทรีนะครับท่านผู้ชมที่เพิ่งตั้งในวันเดียวกันนี้เพื่อตอบโต้นายศรีครับท่านเป็นข้อความแรกและตามมาอีกหลายข้อความโดยเสือกไม่พักไม่ผ่อนนะไอ้ศรีหอกโรงพยาบาลบ้านแอ้อึงอีเฝ้าเยี่ยมได้24ชั่วโมงนายอึงบอกว่าจะให้อูทำงานอูทำงานอยู่นี่ไงไอ้อัวออกท่านผู้ชมก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมจะอ่านเสียงตรงๆนั้นก็เดี๋ยวจะคาราคาซังได้ครับท่านแต่ที่แน่ๆอันนี้รวมไปถึงอันสุดท้ายเลยแก่แล้วนะมึงก็อย่าแก่กะลานะไอ้หอกไอ้ไม่ใช่แก่แล้วแทนที่จะทำตัวให้มีค่า ดันทำตัวเหมือนเด็กปัญญาอ่อนสมองกลับนะครับท่านผู้ชมตอนแก่เหรอมะรึงหาอะไรแซะไม่ได้จนต้องเอารูปที่มีคนมาขอถ่ายกูไปแซะชีวิตมะรึงขาดความอบอุ่นเหรอไอเรือหายนะครับท่านผู้ชมซึ่งเรือก็แปลว่าชิปสรุปหาไม่เจอรวมกันเป็นชิปหายครับท่านก็ไปที่จับตามองนะครับท่านผู้ชมสะใจชาวโซเชียลออนไลน์อย่างไม่หยุดไม่ยั้งกันเลยทีเดียวก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อไปดีนะครับท่านผู้ชมคนละหมัดทิศไพวันเจิมทวิตนะครับท่านผู้ชมซัดวลีเด็ดเสลอแซะโยงศรีสุวรรณก็ โดนใจอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านหากใครที่กำลังคิดถึงการเป่านกหวีดกปปสลอดช่องสลิ่มนะครับท่านผู้ชมแม่มึงเอ้ยปี57นั้นได้มีประชาชนบางส่วนนั้นที่อยากจะไปเลือกตั้งได้ทำการปีนนะครับท่านผู้ชมส่วนทางด้านของ voice tv นั้นก็เจอนายอินดี้ครับท่านเดินมาปิดนะครับท่านผู้ชมแม่มึงต้องปีนไปทางสโมสรตำรวจหรือทหารอะไรสักอย่างหนึ่งนี้ส่วนสวัสดีครับพบกับผมศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์นั้น อาจารย์ก็ต้องปีนไปด้วยนะครับท่านผู้ชมไปทางกรมประชาสัมพันธ์แล้วก็ไอ้หอกหักตัวนั้นมันก็ตามไปอีกแม่มึงไม่รู้จะทำอย่างไรดีแต่ที่แน่ๆตอนนี้ไม่รอดนะครับท่านผู้ชมแต่ไม่รอดที่ว่านี้ไม่ใช่ว่ามันจะไปรีบด่วนตายกันไปก่อนในโรงพยาบาลไม่ใช่ครับท่านแต่ว่าไม่รอดในที่นี้คือ5แกนนำกปสพ้นเก้าอี้สสอย่างเป็นทางการเอเชียนเกมแล้วนะครับท่านผู้ชมอันนี้ศาลรัฐธรรมนูญออกมาหรือว่าศาลฎีกาแล้วไม่อาจแน่ใจเดี๋ยวอ่านให้ฟังครับท่านโดยด่วนหรือไม่ไม่แน่ใจแต่5แกนนำกปสนะครับท่านผู้ชมไม่รอดแต่มันยังอยู่ดีนะครับท่านผู้ชมหลังศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้สิ้นสุดสมาชิกภาพการเป็นสสก็ประกอบไปด้วยนายบีพุทธิพงศ์นะครับท่านผู้ชมอดีตนกหวีดสลิ่มตัวยงตัวพ่อกันเลยทีเดียวหรือเปล่านั้นก็น่าจะใช่ครับท่านอดีตรัฐมนตรีดีนะครับแล้วก็นายอะไรวะเนี่ยใครเอ่ยเคยเป่านกหวีดเป่าปี๊ดเป่าปี๊ดและรัฐบาลก่อนหน้าซึ่งโดนนักเรียนเลวไล่ไปต่อแถวนั้น ณัฐพลทีพสุวรรณนะครับท่านผู้ชมแล้วก็อีก2-3 คนนี้ไอ้ลูกหมูลูกหมีอะไรก็ต้องติดตามต่อไปนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆล่าสุดครับท่านศาลรัฐธรรมนูญออกคำวินิจฉัยให้นายชุมพลจุลสายนายบีพุทธิพงศ์ปุณการอดีตรัฐมนตรีอะไรก็ว่าไปนะครับท่านผู้ชมนายอิสระสมชัยนายถาวรเสนเนียมครับท่านถ้าจะไม่ผิดนั้นรู้สึกว่าจะเป็นรัฐมนตรีช่วยคมนาคมหรือเปล่านี่ก็ไม่อาจแน่ใจแต่ตอนนี้มันพ้นไปแล้วแล้วก็นายณัฐพลทีพสุวรรณพ้นจากสมาชิกภาพการเป็นสสตามข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานตามคำร้องของกกตนะครับท่านผู้ชมโดยไม่ต้องรอให้คดีถึงที่สุดเสียก่อนนั้นส่วนการสิ้นสุดสมาชิกภาพสสให้นับตั้งแต่วันที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่สสซึ่งก็ผ่านมาแล้วนะครับท่านผู้ชมซึ่งก็คือเมื่อวันที่ 7 เมษายน 2564 ที่ผ่านมานี้ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 82 วงเล็บ 2 นะครับท่านผู้ชมก็อาจจะทำให้สลิมรอดช่องนั้นตอนนี้นั้นเฮ้ยมึงไปเตรียมโกเต็กไว้นะเอามาแซะน้ำตาใช่ไหมวะอ๋อไม่ใช่เว้ยเฮ้ยก็น่าจะเป็นทิชชู่นะครับท่านผู้ชมอุ้ยแต่แล้วอ่านผิดเมื่อกี้ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยเว้ยเฮ้ยก็ไม่ทราบจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับท่านผู้ชมส่วนอันนี้ต่อศักดิ์อัศวะเหมครับท่านญาติของเอชมสวัสดิ์นะครับท่านผู้ชมขึ้นปาร์ตี้ลิสต์ครับท่านหลังบีพุทธิพงศ์หลุดพ้นจากการเป็นสสนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็อาจจะเป็นบทสรุปส่งท้ายหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านสำหรับพวกนกหวีดกปปสนี้โดยเข้าไปอยู่ในหลางนะครับท่านผู้ชมแค่หนึ่งคืนกว่าๆเองอะไรนั่นเนี่ยออกมาแม่มึงเอ้ยทำเป็นน้ำตาล่วงน้ำตาไหลครับท่านในขณะที่ นักศึกษานักเรียนหลายๆคนนั้นได้ไปติดในหลางนะครับท่านผู้ชมทั้งที่ศาลยังไม่มีความผิดอะไรมาเลยนี่อันนี้ชาวบ้านเขา inbox ออกมาหาผมนะครับท่านผู้ชมผมก็บอกว่าว่ายังไงดีว่าก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ใจอวสานกปปสอย่างเป็นทางการครับท่านก็อย่างได้แถลงเรียนบอกไปนะครับท่านผู้ชมเนื่องจากบุคคลที่ถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งไม่ว่าคดีของบุคคลนั้นจะถึงที่สุดหรือไม่ถือว่าผู้นั้นย่อมมีลักษณะต้องห้ามไม่ให้ใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งนะครับท่านผู้ชมและเข้าลักษณะต้องห้ามของการรับสมัครสสครับท่านอันนี้ก็อาจจะเรียกว่าเวรกรรมติดจรวดหรือว่าจะติดไม่จรวดนะไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแม่มึงปิดบ้านปิดเมืองมั่วไปหมดที่นู่นที่นี่ส่วนตอนนี้ครับท่านก็เติมตะเพิดจากทำเนียบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีสำหรับพวกนี้นั้นก็ต้องติดตามอีกทีหรือจะไม่ติดตามนั้นก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้แน่ใจเป็นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่มีข่าวแบนดาราสลิ่มลอดช่องอย่างไม่หยุดยั้งแบนลูกหนังครับท่านแบนลูกเผด็จการอะไรต่างๆนานานี้นะครับท่านผู้ชมส่งผลให้ตอนนี้ชาวเกาหลีหลายๆส่วนแล้วนั่นเนี่ยก็ได้ออกมาเริ่มแห่แบนกันอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมแต่แบนที่ว่านี้ไม่ใช่แบนที่ดื่มแล้วมันจะเป็นซุปไก่สกัดแต่อันนี้ไม่ต้องสกัดเลยครับท่านเพราะว่าตอนนี้อาจที่จะดราม่าลามนะครับท่านผู้ชม ชื่อมันเถื่อนเหลือเกินเลยเว้ยเฮ้ยอ่านแล้วมันไอ้นี่เลยนะครับท่านผู้ชมติดเหงือกติดกระเดือกติดฟันเลยนั้นโดยตอนนี้หลังจากที่จะแบนลูกหนังอย่างเดียวครับท่านตอนนี้ส่อลาวแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่ลาวที่ว่านี้ไม่ใช่ลาวตากผ้าแต่อย่างใดแต่ตอนนี้อาจที่จะต้องแบนยกวงแล้วหรือไม่อย่างไรนั้นก็ตีออกมาจากหลายสำนักเลยนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ติดทวิตเตอร์อย่างชั่วนาตาปีในปมที่สนับสนุนให้มีการรัฐประหารอะไรนั้นเนี่ยส่วนทางค่ายครับท่าน H1 Key H1 Cat อะไรนี้นะครับก็ได้ออกมาบอกว่าเนี่ยเป็นพฤติกรรมของพ่อนะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเธอนะซึ่งผมไปย้อนดูแล้วนะครับท่านผู้ชมช่วงนาตาปีที่ผ่านมานั้นม็อบไอ้เทือกก็ไปครับท่านเป่านกหวีดตัวยงนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดเป็น Facebook นี้คงจะได้แฝดแต่ไอ้แถบนกหวีดตัวยงนะครับท่านผู้ชมหรือเปล่านั่นก็อาจจะใช่แต่นี่แบนลูกหนังครับไอ้แบนลูกหนังครับท่านลามไปใหญ่นะครับท่านผู้ชมหยุดไม่หยุดแล้วครับท่านไม่พอใจได้เดบิวต์ล่าสุดซอแบนทั้งวงแล้วก็วิเคราะห์สาเหตุที่ได้ไปต่อหรือไม่อย่างไรไม่อาจแน่ใจแต่เดือดอีกรอบครับท่านแต่เดือดที่ว่านี้ไม่ใช่น้ำแต่อย่างใดนะเนี่ยดราม่าลูกหนังsitalaลูกสาวของนายสรัญยูวงศ์กระจ่างนะครับท่านผู้ชมผู้ซึ่งเป็นอดีตแกนนำพันธมิตรแถว2ครับท่านปิดบ้านปิดอะไรวะไอที่เครื่องบินมันขึ้นนะครับท่านผู้ชมสนามบินเตรียมเดบิวต์วง H1 H1 key อะไรของมันนี้ตอนนี้ไม่ใช่แค่แบนศิลปินแล้วครับท่านล่วงลามไปถึงการแบนทั้งวงแบนทั้งค่ายเอาละเว้ยแฮชแท็กแบนสาลิตาลูกของสรัญยูและแบน H1-key ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ตีคู่กันนะครับท่านผู้ชมด้านชาวเน็ตวิเคราะห์ทำไมวงถึงได้ไปต่อนี้ก็ต้องจับตามองต่อไปครับท่านแล้วก็ตอนนี้นั้นน่าเป็นห่วงอย่างสุดล้นนะครับท่านผู้ชมแต่ไม่ใช่ลูกหนังคนนี้ครับท่านเพราะว่าเป็นเพื่อนที่อยู่ในวง3คนนั้นก็อาจจะซวยอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ค่ายนี้ออกมา ไม่ปลดครับท่านดราม่าลามไม่หยุดหย่อนแฮชแท็กแบนสาลิตาลูกสรัญยูวงกระจ่างนะครับท่านผู้ชมพุ่งหลังค่ายยันไม่ปลดลูกหนังลั่นขอแบนยกวงครับท่านแล้วก็แบนยกวงนี้ไม่พอนะครับท่านผู้ชมโดยได้บอกว่าเนี่ยถ้าเกิดสมมติมีร้านไหนนะเนี่ย pre-order บั้มอะไรมาขายนะครับท่านผู้ชมซึ่งอาจจะหมายถึงว่า pre-order อัลบั้มอะไรมาขายหรือเปล่านี่ผมก็ไม่อาจแน่ใจเขาเขียนว่า pre-order บั้มอะไรมาขายหรือว่าอะไรพวกนี้นั้นให้แบนแม่มันไปทั้งร้านเลยนะครับท่านผู้ชมโอ้ยตายแล้วตายแล้วจะบอกว่าสะเทือนใจดีหรือเปล่านี่ก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆทาง GLG นี้ต้นสังกัดได้ศึกษาประวัติการกระทำในอดีตและอิทธิพลที่บิดามีต่อศรีตลาลูกหนังนี้ในขณะนั้นยังไม่บรรลุนิติภาวะเป็นผลให้ GLG ได้ข้อสรุปว่าไม่สามารถลงโทษกะลาสีศรีตลาอะไรนี้ได้เพราะเป็นการกระทำของพ่อผู้ล่วงลับอะไรต่างๆนานานี้นะครับท่านผู้ชมเกินขอบเขตความรับผิดชอบของเธอดังนั้นทางค่ายจึงไม่มีการเปลี่ยนแปลงสมาชิกด้วยเหตุนี้นี่นะครับท่านผู้ชมก็ส่งผลให้ GLG ประกาศถ้อยแถลงแทงออกมาเพียงออกมา1ชั่วโมงเกิดกระแสดราม่าไม่หยุดหย่อนครับท่านแบนสาริตาพุ่งพรวดมาอีกครั้งนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เกินขอบเขตของความรับผิดชอบของเธอไปมากๆแล้วทั้งที่เธอเป็นหนึ่งในประชาชนที่ร่วมชุมนุมอะไรต่างๆนานานี้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองต่อไปแต่ที่แน่ๆตอนนี้ชาวเน็ตครับท่านแสดงจุดยืนไม่สนับสนุนทั้งค่ายต้นสังกัดและสมาชิกทั้ง4ของ World Girl Group ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมที่ประกอบด้วยจุดๆๆต่างๆนานาอีก3คนนี้แล้วก็ลูกหนังครับท่านโดยเกิดกระแสไม่รับชม MV นะครับท่านผู้ชมลั่นบอกนะมึงอย่าเปิดเพลงกันเด็ดขาดเลยนะไม่ต้องคอมเมนต์รวมไปถึงไม่กล่าวถึงวงนี้อีกต่อไปนะครับท่านผู้ชมก็เป็นปรากฏการณ์แบนดาราสลิ่มลอดช่องกลับมาอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมสิ่งที่ทำไว้ในอดีตนั้นตามมาหลอกมาหลอนมาอย่างชั่วนาตาปีกันเลยทีเดียวก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีก็ให้แบนมันต่อไปหรือจะไม่แบนนั้นช่างมันไปก่อนครับท่านไม่รู้จะทำอย่างไรดีแล้วนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้เข้าหลังไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านสำหรับนายเปรมชัยนั้นได้ทำการปลดกำไล EM เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมส่วนกำไล EA นั้นไม่มีครับท่านในข่าววันนี้โดยศาลสั่งจำคุกเปรมชัยนะครับท่านผู้ชมคดีเสือดำที่ค้างคามาอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียว2 ปี 6 เดือนไม่รอลงอาญาลดโทษคดีล่าเสือดำนะครับท่านผู้ชมจากกี่เดือนไม่แน่ใจและไม่รู้ปีกี่เดือนนั้นตอนนี้เหลือ2 ปี 6 เดือนนะครับท่านผู้ชมก็อวสานอาหารค่ำหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆนั้นตอนนี้อาจจะต้องเดินคอตกเข้าคุกเข้าตารางหรือไม่นั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ต้องน่าจะแน่ใจแล้วครับท่านหลังศาลฎีกาพิพากษานายเปรมชัยนะครับคุก2 ปี 6 เดือนไม่มีการรอลงอาญาครับท่านคดีเสือดำเขตป่าสงวนพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรซึ่งต่อมาโฆษกศาลฎีกายืนยันว่าสั่งจำคุก2 ปี 14 เดือนนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่ากี่เดือนกันแน่แต่ที่แน่ๆเข้าหลังอย่างเป็นทางการครับท่านก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมพร้อมกับต้องชื่นชม เจ้าพนักงานคนนั้นอย่างยิ่งยวดกันเลยทีเดียวครับท่านซึ่งอยู่ในเขตป่าอะไรนั้นนะเนี่ยซึ่งไม่ยอมให้ อะไรมาปิดปากอะไรได้นี้ก็ต้องกราบขอบกูเลยกูจะกราบขอบพระคุณนะก็ต้องขอชื่นชมมาณที่นี้ด้วยเว้ยเฮ้ยประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมขออภัยครับท่านเพิ่งตื่นนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรเมื่อคืนนั้นกว่าอีหลับได้มันเหนื่อยเหลือเกินก็ต้องติดตามสถานการณ์อีกทีนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆไม่ต้องจับตาแล้ววันนี้โดยวันนี้ชี้ชะตานั้นชี้ไปแล้ว5สมรรถภาพสสแกนนำกปปสหลุดนะครับท่านผู้ชมไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวตอนนี้ก็ต้องติดตามต่อไปครับท่านหลังจากที่แม้กระทั่งเป่านกหวีดนะครับท่านผู้ชมอะไรของมันว่าเนี่ยเดินทางไปเกาหลีนั่นยังโดนตามขุดนะเนี่ยบอกว่าเนี่ยเธอกำลังจะไปมีชีวิตที่ดีในขณะที่ประชาชนทั้งหลายนั้นที่เธอและพ่อของเธออะไรเนี่ยทำไว้นั้นเป็นการพรากอนาคตจากประชาชนส่วนใหญ่ไปนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีส่วนตอนนี้ศรีสุวรรณเว้ยเฮ้ยหลงก็มาฟังมึงอยากจะยิ้มออกหรือจะยิ้มไม่ออกนั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมซัดเดือดอย่างรุนแรงกันเลยทีเดียวครับท่านสะใจอย่างเหลือเกินนะครับถ้าผมฟังโดยไพวันด่านักร้องเรียนดิ้นเหมือนหมาโดนน้ำร้อนงอกบนหัวกระบาลก็ช่วยอะไรไม่ได้นะครับท่านผู้ชมโอ้ยตายแล้วตายแล้วโดยถ้าเกิดสมมติผมอยู่ใกล้ๆนะเนี่ยผมอยากจะบอกว่าเนี่ยให้มาปองดองกันไว้นะปองดองกันไว้นะแล้วก็ดองแม่งมันอยู่แบบนั้นเลยหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ใจนั้นถ้าเกิดผมเป็นบรรดาของพวกที่เป็นนักร้องอะไรนี้นะครับอันนี้ตัวผมนะครับท่านผู้ชมผมก็ต้องสารภาพตรงนี้ก่อนเลยว่าผมสิ่งแรกที่จะไม่ทำนั้นคือไม่เสือกเรื่องชาวบ้านนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามอีกทีครับท่านว่ามันจะเป็นอย่างไรต่อส่วนอันนี้อะไรกันอีกวะเนี่ยแม่มึงเอ้ยชีวิตกูจะเจริญไม่ว่าเปิดมาเจอข่าวแม่มึงแต่ละวันชื่นมื่นเอาละเว้ยสามบอกินข้าวเที่ยงร่วมกับประยุทธ์ แล้วก็ประวิตรนะครับท่านผู้ชมหยอกล้อโอบออดจับพุงแล้วเมื่อไหร่มึงจะไปทำงานหายเวรไม่ใช่ไม่มีนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าสาระดีหาได้ตรงไหนไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมส่วนสาระเลวจะมีหรือไม่ในช่องนี้นะไม่น่าจะมีนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ทราบว่าจะทำอย่างไรดีส่วนไอ้ศรีธนชัยลอดช่องครับท่านวิษณุเครือยวงเครือกล้วยอะไรต่างๆนานานี้แจ้งเหตุครม.ไม่เคาะเลือกตั้งผู้ว่ากทม.ชี้อัศวินลาออกก็มีรักษาการในต่างๆนานานี้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะพูดเพื่ออะไรนี้ก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมและกูก็ไม่น่าไปอ่านตามเลยเว้ยเฮ้ยก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้กระแสรักลุงตู่นั้นดูเหมือนว่าจะเป็นการสร้างภาพอย่างทุเรศสิ้นดีเหลือเกินหรือเปล่าเนี่ยประชาชนก็บอกมาแบบนี้นะครับท่านผู้ชมหลังปรากฏภาพปรบมือนายกสู้ๆนายกสู้ๆมึงไปตายไส้หอกอะไรประมาณนี้หรือเปล่าไม่มีนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามสถานการณ์อีกทีเอาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยพอบอกจับตาแม่มึงโผล่มาเลยไอ้เบื้อกตูอีกแล้วครับมันใช่มันโอ้ยตายแล้วตาฝาดจับตาครับท่านแล้วมึงอย่าไปจับยายนะไอ้เวนไอ้ไม่ใช่ไม่มีประยุทธ์เยือนสุพรรณแล้วก็ กัญจนานำสสชาติไทยพัฒนา ตบตีนรอรับนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าเขาเขียนตบเท้ารอรับนั้นโดยผมมานั่งนึกในใจเฮ้ยถ้าเกิดสมมติว่าอ่านตบเท้ารอรับนี่มันจะได้หรือเปล่าวะเนี่ยก็เลยเปลี่ยนเป็นตบตีนรอรับนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าจะต้องเอาตีนตบแบบนี้แทนใช้มือตบหรือเปล่านี่ก็ไม่อาจแน่ใจนะเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะมีการเดินทางไปคุยกับวัวคุยกับควายหรือเปล่าเพราะว่าที่สุพรรณบุรีนั้นก็รู้สึกว่าจะมีพิพิธภัณฑ์ควายนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองอีกทีว่าพลเอกประยุทธ์ที่ผมชื่นชอบนั้นมันชอบคุยกับสัตว์นะครับก็ไม่รู้ว่าจะไปคุยกับวัวคุยกับควายอีกหรือเปล่ารอบนี้ไม่มีการเขียนบอกครับท่านอย่าไปพูดนะมันดีหรือไม่ดีนั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองต่อไปท่ามกลางสถานการณ์ของพรรคประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมบนเส้นทางแห่งความเสื่อมถอยหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านแต่ที่แน่ๆนั้นเส้นทางอัสดงลงไม่หยุดยั้งราวอาทิตย์ลาลับขอบฟ้านะครับท่านผู้ชมมันหน้ามันโหนกอย่างสุดล้นวันนี้นะนี่นะเนี่ยถ้าเกิดเปิดตัวผู้สมัครผู้ว่ากทมจะต้องร้องว้าวว้าวไม่เลือกหรอกไอ้หอกหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านคำพูดเป็นเข่งนะครับท่านผู้ชมแต่ตอนเล็งนั้นไม่ถึงขีดก็ไม่รู้จะทำอย่างไรกับพรรคนี้ก็ได้มีปัญหาคลากระซังอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมทั้งเรื่องของการลาออกของนายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติสส หลายสมัยประจำประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมเขตจังหวัดพัทลุงนั้นแต่รอบที่ผ่านมานั้นแพ้ไม่มีคนเลือกครับท่านถึงก็มีคนเลือกไม่ค่อยเลือกน้อยนะเนี่ยแล้วก็ได้ออกมาเผยปมนะเนี่ยที่ลาออกจากประชาธิปัตย์เพราะว่าสาเหตุการส่งสสและไม่ได้ไปปรึกษาอะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรโดยตอนนี้สถานการณ์ของนายคนนั้นจำชื่อแม่มันไม่ได้แล้วชื่ออะไรว่าเมื่อกี้นี้ที่สอบตกแล้วครับท่านผู้ชมก็น่าจะไปอยู่กับนายอุตตมนายอุตมะสวนายนอะไรพวกนี้หรือเปล่านั่นก็ไม่อาจแน่ใจนะเนี่ยแต่ได้บอกออกมาว่าเนี่ยถ้าใครมีอุดมการณ์เหมือนผมนั้นก็ให้ตามผมไปนะครับท่านผู้ชมแต่ก็ต้องติดตามอีกทีว่าจะมีการตามไปหรือไม่เพราะถ้าเกิดตามไปแล้วนั้นนายนิพิฏฐ์ก็ได้ประกาศนะเนี่ยอีกแล้วครับท่านแม่มึงเอ้ยเหมือนสมัยไอ้เทือกเลยสงครามครั้งสุดท้ายอะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่ามันจะไปสู้รบกับใครก็ไม่อาจแน่ใจส่วนธรรมนัสโต้หรือทิ้งพลังประชารัฐลั่นขออยู่เคียงข้างพลเอกประวิตรนะครับท่านผู้ชมไปไหนก็พร้อมไปด้วยส่วนประยุทธ์นั้นไม่มีพูดถึงครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อไปดีนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามสถานการณ์อีกทีส่วนประยุทธ์อารมณ์ดีไม่ใช่ประวิตรอารมณ์ดีประชุมพลังประชารัฐหยอกสื่ออยากฟังก็มาสมัครสมาชิกก่อนโอ้ยหอกเอ้ยกูอยากจะรู้มากเลยแม่มึงอ่อนหรือเปล่านั่นก็ไม่อาจแน่ใจโดยหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมสถานการณ์บ้านเมืองไทยตอนนี้ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวครับท่านท่ามกลางความเลวลวนนะครับท่านผู้ชมประชาชนทั้งหลายก็แห่ออกมา 1 2 3 4 5 อะไรสักอย่างหนึ่งนะเนี่ย 6 7 8 9 ถูกอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านผู้ฟังที่เคารพขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับท่าน